ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวตัวของ รีโมทรถยนต์นะครับ ยี่ห้อ Avital นะครับของ สั่งมาจาก Amazon นะครับ ก็ราคาประมาณ 1,000 บาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งแล้วก็ค่าภาษีนะครับที่เพราะว่าเนื่องจากสินค้ามาจากเป็นของอเมริกาครับ แล้วก็ส่งมาค่อนข้าง จะต้องใช้ เวลาแล้วก็เสียเงินในการส่งนะครับ โอเค เข้าเรื่องกันดีกว่านะครับทำไมผมถึงเลือกยี่ห้อนี้นะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นนะครับรถที่ผมใช้คือ Yaris นะครับแล้วก็มันไม่มีรีโมทมาให้นะครับเซลล์เขาก็แถมมาให้แหละตอนที่ออกรถมา แต่ทีนี้พอใช้ไปได้สัก 3-4 ปีเนี่ยก็พบว่ามันเสียนะครับแล้วก็สร้างปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ รีโมทที่เขาแถมมานั้นมันจะใส่ ตัวของแบตนะครับเป็นเหมือนกับกระดุมนะครับที่เรียกว่า รหัสว่า 2016 นะครับ2ก้อนนะครับ ก้อนหนึ่งเนี่ยจะประมาณ 3 โวลต์นะครับมันก็จะบวกกันก็จะเป็น 6 โวลต์นะครับซึ่ง ตัวของรีโมทตัวนั้นนะครับไม่ค่อยทนต้องเปลี่ยนแบตทุกๆปีนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ทำให้ค่อนข้างวุ่นวายนะครับเราต้องเสียเวลาเปลี่ยนนะครับแล้วผลสุดท้ายมันก็เสียนะครับผมก็เลยต้องหาทาง ซื้อตัวใหม่นะครับซื้อตัวรีโมทใหม่มาเปลี่ยนนะครับ ก็ได้มาเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็มองเห็นว่ามันใช้แบตเตอรี่นะครับ2032นะครับซึ่งเป็นแค่แบตแค่ก้อนเดียวนะครับ แบตก้อนเดียวเนี่ยมันจะมี เหมือนหลายๆยี่ห้อนะครับที่ผมเคยใช้มาไม่ว่าจะเป็น Honda City หรือว่าเป็น Mazda 3 นะครับก็พบว่าเขาใช้แค่ก้อนเดียวแล้วเขาก็อยู่ได้ 4-5 ปีเป็นอย่างน้อยนะครับก็เลยมองว่ายี่ห้อนี้น่าจะทนนะครับแล้วก็ กับ ลักษณะของบริษัทนะครับในการผลิตนะครับอันนี้ไม่ได้มาโฆษณานะแต่ว่าเป็นเหมือนกับมาแก้ปัญหานะครับซึ่งก็ดูว่าโอเคมันผลิตจากบริษัท Directed นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ที่ไต้หวันนะครับเขาก็ดูมีความน่าเชื่อถือแล้วก็การดีไซน์แพ็กเกจแล้วก็ดีไซน์ตัวของ อัลกอริทึมต่างๆนะครับก็จะเป็นของบริษัท จากอเมริกานะครับก็คือเป็นของ Avital ตัวนี้นะครับเป็น One Way Security นะครับก็ใช้ ล็อกกับปลดล็อกนะครับรถนะครับทีนี้วิธีต่อเนี่ยเขาก็มีแมนนวลมาให้นะครับเป็นคู่มือนะครับ ก็จะมีวิธีบอก วิธีต่อนะครับมีพินนะครับแต่ละ สายแต่ละเส้นนะครับก็จะมีสีต่างๆนะครับ อันนี้ผมก็ลองต่อเซตไว้แล้วนะฮะก็ดูลักษณะแล้วก็สามารถใช้ได้กับ รถญี่ปุ่นได้ทั่วไปนะครับก็จะมีตัวขั้วลบนะครับสำหรับล็อกนะครับแล้วก็ขั้วลบสำหรับปลดล็อกนะครับแล้วก็มีต่อไซเรนนะครับมี มีตัวของ การ detect การสั่นก็มีนะครับ แล้วก็มีหลายอย่างนะฮะทุกคนสามารถศึกษาได้นะครับ อันนี้ผมก็จะลอง test ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปติดรถ Yaris จริงอีกทีนะครับ เพื่อที่จะทดสอบว่ามันสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็เซตระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ มีต่อขั้วบวกขั้วลบนะครับ กับ จ่ายไฟนะครับ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ ลอง test ดูนะครับ ก็จะมีไฟตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจเห็นไหม ตรงนี้นะครับที่จะเป็นไฟที่จะบอกว่าอันนี้คือการล็อกกับปลดล็อกนะครับ แล้วก็มีติดตัวของไซเรนเอาไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค อันนี้เราจะลองมา test กันนะครับ ถ้าสมมติผมกดปลดล็อกนะครับ มันก็จะมีเสียงออกมา แล้วก็ไฟมันก็จะติดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือปลดล็อกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือการ กดล็อกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าวันจริงนะครับ ผมน่าจะใช้ เนื่องจาก Yaris รถ Yaris ไม่ได้อยู่ที่บ้านผมนะครับ จะต้องกลับต่างจังหวัดแล้วก็ไปติดตั้งนะฮะอาจจะ ติดตั้งอีกทีก็คือช่วงปลายปี นะครับ 2065 นะครับ 2565 เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะ work ไหมแล้วของเก่าที่จะต้องรื้อออกเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมก็ค่อนข้างใหม่กับการ ติดตั้งพวก กันขโมยรถนะครับ แต่ว่าก็จะลองดูนะครับ เพราะว่าอยากจะได้ยี่ห้อที่ น่าเชื่อถือ นะ โอเค เนื่องจากมีการสั่นเกิดขึ้นนะฮะผลกระทบกับโต๊ะ <laughs> มันสั่นเนาะพอมันสั่นแล้วมัน ก็ดังลั่นขึ้นมานะครับ ผมก็ต้องปลดล็อกนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปลองติดกันดูนะครับ ซึ่งก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ